สวัสดีครับผมเด็กชายปนภูมิบุญนนทกชื่อเล่นชื่อปุณครับ รับบทเป็นพิธีกรในหยดน้ำของม.1/4 ในเทอมนี้ครับ ก็ในเทอมนี้นะเราได้เรียนเกี่ยวกับพลาสติกฮะและธีมของเราในหยดน้ำวันนี้คือหนึ่งชีวิตของพลาสติกฮะก็กลุ่มแรกที่จะ present ต่อไปนี้คือ ผู้สร้างพลาสติกนั่นเองครับ ขอเชิญกลุ่มผู้สร้างครับ
ก็พวกเรากลุ่มผู้สร้างพลาสติกค่ะ
ต่อไปนี้นะคะ เราจะใช้ตัวละครในการเล่าเรื่องการกำเนิดพลาสติกค่ะ เมื่อสมัยก่อนผู้คนรวยใช้ลูกบิลเลียดในการเล่นเกม
ลูกบิลเลียนนี่ดีจริงๆเนาะ
ใช่ใช่
แต่หารู้ไม่ว่าลูกบิลเลียดนั้นทำมาจากงาช้าง ทางโรงงานจึงคิดว่า ปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เราต้องจัดการแข่งขันขึ้น เพื่อหาผู้ที่สามารถใช้วัสดุทดแทนงาช้าง ต่อไปนี้เราจะประกาศการแข่งขันผู้ที่สามารถหาวัสดุทดแทนลูกบิลเลียดได้ ทางเราจะตกรางวัลให้อย่างงาม
แบบนี้เราต้องลงแข่งแล้วสิ จอห์นได้ทดลองทำลูกบิลเลียดหลายครั้ง จนเผลอบาดนิ้วตัวเอง จอห์นจึงไปหยิบยาหยอดแผล โอ้ย และยาหยอดแผลก็เกิดตกลงไปในขี้เลื่อยที่ผสมกับกาว จึงทำให้ขี้เลื่อยปั้นได้ จอห์นจึงรู้ว่าสามารถปั้นขี้เลื่อยได้ก่อนที่จะแข็ง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง และจอห์นก็ได้สร้างลูกบิลเลียนจากขี้เลื่อยขึ้นมา
ขอประกาศชื่อผู้ชนะในการแข่งขันนี้ จอห์น เวสลีย์ ไฮเอต
เย้ ต่อไปเรื่องราวการเกิดพลาสติกสังเคราะห์
เมื่อเวลาผ่านไปมีชาวอเมริกันคนหนึ่ง ได้บังเอิญขุดเจอน้ำมันปิโตรเลียมในแม่น้ำ ว้าว ปิโตรเลียม ต่อมาได้เกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันวาฬ ผู้คนจึงหันมาใช้ปิโตรเลียมในการทำวัสดุต่างๆ เช่น พลาสติก
ปิโตรเลียมนี่ดีจริงๆ
ปิโตรเลียมแบ่งออกเป็นสถานะก๊าซ
และสถานะของเหลวค่ะ
โดยสถานะก๊าซจะเป็นก๊าซธรรมชาติผ่านกระบวนการแยกสิ่งเจือปนคือสารปรอทความชื้นน้ำ จากนั้นจะแยกสารประกอบไฮโดรคาร์บอนโดยการลดความดันลดอุณหภูมิค่ะ
มีเทนเอาไว้ผลิตไฟฟ้า อีเทนเอาไว้ผลิตพลาสติก PET PVC และ PE ที่ทำอีกก็คือ HDPE กับ LDPE โพรเพนจะผลิตเป็น PP ได้ บิวเทนจะผลิตเป็นเมลามีนหรือเทอร์โมเซ็ต เทอร์โมเซ็ตไม่สามารถ ทำลายได้ ส่วนเทอร์โมพลาสติกสามารถทำลายได้ ก๊าซปิโตรเลียมเหลว ผลิตเป็นเมลามีน ส่วนก๊าซโซลีนธรรมชาติสามารถผลิตเป็นพลาสติก PET ได้
ซึ่งสถานะของเหลวก็คือน้ำมันดิบค่ะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการแยกสิ่งเจือปนก็คือน้ำแล้วก็เกลือแร่ แล้วก็เพิ่มความดันเพิ่มอุณหภูมิที่หอกลั่นค่ะ แล้วก็ได้เป็นแนปท่า แนปท่าก็เอาไปทำเป็นพลาสติก PS แล้วก็พลาสติก ABS ที่อยู่ในกลุ่ม Other ค่ะ
ต่อไปเราจะนำสารตั้งต้นตรงนี้นะคะ มาทำเป็นพลาสติกในขั้นตอนการผลิตพลาสติกค่ะ การทำเม็ดพลาสติกนะคะ เช่น สารตั้งต้นเอทิลีนค่ะนำก๊าซเอทิลีนนะคะ เข้าหม้อปฏิกิริยาเคมี เติมสารเคมีและสารเร่งปฏิกิริยา ได้เป็นผงแป้งจากนั้นก็เป็นเม็ดพลาสติกค่ะ
แล้วก็ทำข้าวของเครื่องใช้นะคะ ก็จะมี2แบบก็คือฉีดแล้วก็เป่าค่ะ แบบฉีดก็คือเอาเม็ดพลาสติกมาหลอมนะคะ แล้วก็ฉีดในแม่พิมพ์ ต้องทำเป็นวัสดุที่ไม่กวงเช่นฝาน้ำค่ะ แล้วก็เป่าก็คือเอาเม็ดพลาสติกมาหลอม แล้วก็เป่าแม่พิมพ์นะคะ ไม่ถึง1นาทีค่ะ
ส่วนการทำถุงพลาสติกก็จะมีสองแบบนั่นก็คือถุงร้อนกับถุงเย็น ถุงร้อนจะเอาเม็ดพลาสติกไปหลอม และ หลอมเป็นแผ่น โดยการผ่านน้ำเย็น ส่วนถุงเย็นก็จะเอาเม็ดพลาสติกเอาไปหลอมเป็นแผ่น โดยใช้ลมเย็นให้แข็งตัว
จากนั้นนะคะเราจะมาอธิบายเรื่องการเกิดโพลิเมอร์ค่ะนำสารตั้งต้นหรือแอลเคนนะคะ มา ดึงไฮโดรเจนออกไป 2 ตัวก็จะได้เป็นแอลคีนค่ะ แล้วก็มันจะทำให้เปลี่ยนจากพันธะเดี่ยวเป็นพันธะคู่ค่ะ ที่ต้องเปลี่ยนจากพันธะเดี่ยวเป็นพันธะคู่นะคะ เพราะว่าพันธะเดี่ยวไม่สามารถจับกับแอลเคนอีกตัวได้ ดังนั้นต้องเปลี่ยนเป็นพันธะคู่คือแอลคีน เพื่อที่แอลคีนจะได้จับกับแอลคีนค่ะ จากนั้นก็จะทำปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันกลายเป็นโพลิเมอร์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสารอีเทนค่ะ คือ C2H6 ทำการดึงไฮโดรเจนออก 2 ตัวนะคะ กลายเป็นอีทีน C2H4 ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวไฮโดรเจนนะคะออกไป 2 ตัวค่ะ
แล้วก็มีอยู่2รูปแบบนะคะ ก็คือโมโนเมอร์ก็คือ1หน่วยนะคะ แล้วก็โพลิเมอร์ ก็คือหลายหน่วยค่ะ แยกได้2แบบก็คือมีแบบโครงสร้างแล้วก็แบบตามชนิดค่ะ ก็คือโครงสร้างก็จะมี3แบบก็คือแบบเส้นตรง ก็มีแบบกิ่งค่ะ แล้วก็มีแบบร่างแหหรือว่าตะข่ายค่ะ ซึ่งแบบตะข่ายเนี่ยเอาไว้ทำพลาสติกเทอร์โมเซตค่ะ เพราะว่าจะมีความทนทาน แล้วก็มาเรียงกันเป็นระเบียบค่ะ ต่อไปแบ่งตามชนิดก็คือ ถ้ามี1ชนิดเรียกโฮโมโพลิเมอร์ค่ะ แต่ถ้ามีสองชนิดเรียกโคโพลิเมอร์ค่ะ
จากเมื่อกี้เราได้เห็น การกำเนิดของพลาสติกครับ และได้กลุ่มที่แล้วได้นำเสนอการกำเนิดพลาสติกในรูปแบบ หุ่นมือ แล้วพลาสติกเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง ใช้งานอะไรได้บ้าง และมีกี่ชนิด ขอเชิญกลุ่มต่อไปครับ
หลังจากที่เราผลิตไปดูขั้นตอนการผลิตพลาสติกมาแล้ว เราก็จะได้พลาสติก 2 ประเภท จะได้เป็นเทอร์โมพลาสติกและเทอร์โมเซตพลาสติก เทอร์โมพลาสติกคือพลาสติกที่สามารถหลอมละลายจากการเผาได้ ส่วนเทอร์โมเซตพลาสติกเป็นพลาสติกที่ไม่สามารถหลอมละลายจากการเผาได้ ซึ่งเทอร์โมเซตพลาสติก มีโครงสร้างเป็นตะข่าย ส่วนเทอร์โมพลาสติกมีโครงสร้างเป็นกิ่ง หรือเส้นตรง
เทอร์โมพลาสติกสามารถแบ่งออกได้เป็น 7 ประเภท 1 คือ PET เพชรพลาสติก PET เป็นอันดับที่ 1 ก็คือมีความแข็งใส เหมาะกับการใช้ทำขวดครับอันที่ 2 ก็คือ HDPE ครับ มีความหนาแน่นสูงนะครับเหมาะกับการ ทำกล่องเป็นพวกสามารถ ทนความร้อนได้สูงครับ อันที่ 3 เป็น PVC ครับ เป็น พลาสติกที่แข็ง ขุ่นแล้วก็เปราะนะครับ สามารถทนสารเคมีได้ แล้วก็ ไม่ทนอุณหภูมิที่สูงเหมาะกับการใช้ทำท่อต่างๆครับ
ก็ LDPE นะครับ ก็เป็นพลาสติกที่มีความหนาแน่น ต่ำครับ โปร่งแสงครับ แล้วก็ สามารถยืดได้ครับ เหมาะสำหรับทำพวกถุงเย็นและถุงหูหิ้วต่างๆครับ PP ครับเป็นพลาสติกที่มีความหนาแน่นสูงครับ แต่ความหนาแน่นนั้นไม่เท่า HDPE ครับ ทนร้อนได้ทนเย็นได้ในระดับหนึ่งครับ เหมาะสำหรับทำเป็นภาชนะอาหารต่างๆ PS ครับเป็นพลาสติกที่ มีความแข็งแรงแต่ว่าเปราะครับ ขึ้นรูปได้ง่ายครับ เหมาะสำหรับทำเป็นโฟมครับ และอื่นๆ
ส่วนพลาสติกออเดอร์ก็คือเป็นพลาสติกที่มีคุณสมบัติแตกต่างจาก 6 แบบ ซึ่งพลาสติกออเดอร์นั้นก็จะแยกได้อีกหลายประเภทครับ ต่อจากนี้เราก็จะทดลอง ว่าคุณสมบัติของพลาสติกแต่ละอันเป็นยังไงบ้างครับ
เพื่อให้รู้ว่าเราควรจะใช้แบบไหนว่าแบบไหนเราใช้แล้วมันไม่เหมาะสมครับ
ซึ่งในการทดลองเราก็จะทดลองทั้งหมด 4 อย่าง ก็คือทุบ เผา ดึง แล้วก็ต้มครับ
อย่างแรกก็จะเป็นการเผา ครับก็เทอร์โมเซ็ตไม่สามารถถูกหลอมละลายได้จากพวกการเผาหรือว่าการอบ
มันก็จะเป็นแบบรอยไหม้แบบนี้ครับ
ก็จะ
มันไม่สามารถหลอมละลายได้ จึงไม่สามารถนำมารีไซเคิลใหม่ได้ครับ ส่วนพลาสติกเพชรนะครับเป็นพลาสติกที่สามารถหลอมละลายได้
นี่ครับก็จะ
มันก็จะหลอมละลายแล้วก็สามารถนำไปขึ้นรูปใหม่ได้ครับ
อันต่อไปก็จะเป็นการทุบนะครับ ก็พลาสติก PS นะครับเป็นพลาสติกที่ เปราะนะครับ สามารถแตกได้จากการทุบหรือว่าการทำอะไรที่หนักๆนะครับ มันไม่แตกอ่ะ นี่ครับก็จะแตกได้อย่างนี้ครับ ส่วน PP นะครับเป็นพลาสติกที่มีความหนาแน่นสูงจึงไม่สามารถแตกหักได้ครับ นะเห็นไหมมันก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ก็อันนี้ก็คือฐานที่3ครับเป็นการยืดครับดูนะ PP เป็นพลาสติกที่มีความหนาแน่นสูงก็ยืดได้ยากมากครับพอยืดเสร็จก็จะกลับมาเป็นสภาพเดิมครับ
ส่วน LDPE นั้นก็สามารถยืดได้ง่ายครับ
ก็
มันก็ถ้ายืดเยอะๆมันก็จะขาดได้ครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ถึงฐานที่4นะครับ ก็คือการต้มนะครับ อันนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ 85 องศา
ก็เพชรนะครับ ถ้าเกิดแบบอุณหภูมิประมาณ 70 องศานะครับ ถ้าเกิดมันโดนประมาณนี้นะครับ
มากกว่า
มันก็จะเริ่มแบบเสียรูปนะครับ
ละลายเสียนะครับ มันก็จะหดงอบิดเบี้ยวผิดรูปไปนะครับ
มันก็จะ ผิดรูปไปครับ เราก็เลยไม่ควรแบบนำพลาสติกเพชรไปใส่น้ำที่น้ำร้อนครับ ซึ่งอาจจะแบบก่อให้เกิดมะเร็งได้ครับ
ครับอีกอันนึงนะครับก็คือพลาสติก HDPE ที่มีความสามารถทดลองได้สูงครับ มันก็จะไม่เปลี่ยนรูปครับจะอยู่ในรูปเดิมครับ
สรุปก็คือพลาสติกนะฮะ อย่างเช่นพลาสติก PET อะฮะคือเราก็ควรใช้กับการใส่น้ำที่ไม่มีอุณหภูมิสูง หรือไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูง หรือว่าจะเป็นการ ใช้ พลาสติกชนิดผิดนะฮะไปกันกระแทกก็จะอาจจะใช้ไม่ได้ฮะมันก็จะแตกหักฮะ
ก็อาจจะใช้ HDPE ในการทำกล่องข้าวหรือว่ากล่องต่างๆได้นะครับ เพื่อบางทีมันจะมีการสั่นในรถอะไรแบบนี้มันก็จะดีกว่านะครับ ใช้พลาสติกที่สามารถเบาะได้เช่น PS นะครับ ไม่งั้น ถ้าสมมุติเราขับรถไปแล้วเราเอากล่องข้าวไว้ด้านหลังครับ มันกระแทกเยอะๆกล่องข้าวก็พังครับ
จากกลุ่มที่แล้วเราได้เห็นประโยชน์และการใช้งานของพลาสติกทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย และถ้าเกิดพลาสติกมีเยอะเกินไปล่ะ เราจะทำยังไงกับมันกำจัดมันยังไง และย่อยสลายมันยังไง ฉะนั้นขอเชิญกลุ่มต่อไปครับ กลุ่มย่อยสลายพลาสติกครับ
พวกเราอยู่กลุ่มการย่อยสลายพลาสติกค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการย่อยพลาสติก โดยการใช้สื่อวิดีโอค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมเลยค่ะ
การทำลายพลาสติกเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะถ้าเราไม่ย่อยสลายทำให้เกิดขยะสะสม เพราะฉะนั้นการย่อยหรือ decomposition ถ้าแปลตรงตัวก็คือ composition เท่ากับรวมกัน บวก d คืออีก เท่ากับ decomposition เท่ากับรวมตัวกันอีกครั้ง คือการย่อยสลายค่ะ
การย่อยแบ่งออกเป็นทางวิทยาศาสตร์ก็คือฟิสิกส์เท่ากับกายภาพ เคมี เท่ากับสารหรือปฏิกิริยาทางเคมี ส่วนชีวะก็คือสิ่งมีชีวิต เช่น การใช้หนอนนก เป็นชีวะ เพราะว่าหนอนนกเป็นสิ่งมีชีวิต การต้มเป็นทางเคมี เพราะว่ากลุ่มต้มใช้จุดหลอมเหลว แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องรู้สารที่ใช้ การใช้แสง UV เป็นทางฟิสิกส์ เพราะว่าเป็นการใช้แสงแดด
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดการย่อยสลายก็คือ ความหนาแน่นชนิดสาร พันธะ โครงสร้าง และยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกมากมาย เรียกรวมกันก็คือ สภาพแวดล้อม
จากคลิปที่ได้ดูไปเมื่อกี้นะคะ การทดลองทางวิทยาศาสตร์ ที่มีอยู่ 3 วิธีก็คือฟิสิกส์ เคมี แล้วก็ชีวะ สามารถย่อยสลายได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลานาน ดังนั้นการที่ใช้อยู่ในปัจจุบันก็คือการเผา และใช้เวลารวดเร็ว แต่ว่ามีผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของคนต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ควรที่จะใช้พลาสติกให้คุ้มค่า แล้วก็ใช้อย่างประหยัดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็จากกลุ่มเมื่อกี้เราได้เห็นการย่อยสลายพลาสติก บางวิธีสามารถใช้ได้ หรือบางวิธีก็ไม่ได้ผลก็ตาม แต่ถ้าเกิดพลาสติกไม่ได้ถูกย่อยสลายล่ะ แล้วมันยังอยู่บนโลกเรา มันจะสร้างผลเสียยังไงกับเราบ้าง ผลเสียกับอะไรบ้าง แล้วมันสร้างผลกระทบอะไรกับเราบ้าง ขอเชิญกลุ่ม ผลกระทบพลาสติกกันเลยครับ พวกเราคือกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบจากพลาสติกครับ เราจะมาดูกันว่าผลกระทบของพลาสติกเนี่ยมีใครได้รับบ้าง มีใครได้ มีใครเสีย และเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนแรกพลาสติกเนี่ยก็เป็นวัสดุแทนวัสดุธรรมชาติ สร้างความสบายให้กับพวกเรา และเป็นวัสดุมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล่อง จานข้าว ช้อนส้อม กระติกน้ำ ขวด และอื่นๆอีกมากมาย จนมันแทบจะเป็นหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้ว แต่เมื่อพลาสติกถูกดีใช้ง่ายและทนทานเนี่ยผู้คนก็เริ่มไม่เห็นคุณค่าของมัน เริ่มใช้มันอย่างสุรุ่ยสุร่ายไม่เห็นคุณค่า และทิ้งมันไป บางบ้างก็ทิ้งตรงถนนบ้างก็ฝังบ้างก็เผา หรือถ้าหนักสุดคือทิ้งในน้ำและน้ำก็ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงแม่น้ำและไหลลงทะเลไปทำให้สัตว์จำนวนมากตายลงครับ
ส่วนการเผาข้อดีก็คือทำให้พลาสติกย่อยสลายลงไป แต่ว่าข้อเสียก็มีมากเหมือนกันเพราะว่าจะสร้างก๊าซคาร์บอน แล้วก็ เป็นมลพิษ ส่งผลเสียต่อธรรมชาติ
เราก็เลยใช้วิธีในการกลบฝัง ซึ่งมันก็ยังไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง เพราะว่าพลาสติกใช้เวลาในการย่อยสลายถึง 450 ปี ทำให้พลาสติกสามารถทำลายระบบนิเวศของป่าได้ หรือว่าถ้าเก็บสะสมไปเรื่อยๆ แล้ว จนถึงอนาคต มันก็สามารถที่จะเกิดเป็นภูเขาขยะได้ ซึ่งมีแต่พลาสติก พลาสติก แล้วก็พลาสติกครับ
เราจะให้ทุกคนได้เห็นข่าวที่เรายกตัวอย่างมาเกี่ยวกับขยะพลาสติกว่ามันส่งผลยังไงบ้าง ขอเชิญรับชมกับข่าวเด็ดเร็วจีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการข่าวเด็ดเร็วจีนะคะ ดิฉันเด็กหญิงคุณภูมิคุณโนทก
และผมเด็กชายตินภพ ปุณณศิริมาศครับ
ต้อนรับเข้าสู่วันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 นะคะ
วันนี้นะครับมีข่าวสารมากมายเกี่ยวกับพลาสติกครับ
ข่าวพลาสติกเนี่ยก็จับตามองกันมากๆเลยนะคะ
ครับมาเริ่มกันที่ข่าว ที่ชลบุรีครับ มีพลาสติกมากมายที่อยู่ในท่อทำให้น้ำท่วมขึ้นมา จนมีรถมาตักขยะออกครับ จะเป็นยังไงไป ดู วันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2562 นายจักรวาลตั้งประกอบ นายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวน นำเจ้าหน้าที่พร้อมรถดูดขยะท่อระบายน้ำ ทำการดูดขยะในท่อระบายน้ำบริเวณในซอย วีวี ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เมื่อเปิดฝาท่อออกมา ต้องตะลึงเมื่อพบว่ามีน้ำขังอยู่เต็มท่อ ประกอบกับมีเศษขวดน้ำ เจ้าหน้าที่จึงต้องดูดขึ้นมาเพื่อนำไปทิ้ง แต่น้ำก็ยังไหลไม่ลดจำนวนและไม่ไหลออก เจ้าหน้าที่จึงต้องลงไปในท่อตรวจสอบว่าเกิดมาจากอะไรสาเหตุอะไร จึงทำให้น้ำไม่ไหล มีอะไรติดขวางในท่อ ก็พบว่ามีทั้งใบไม้ กิ่งไม้ต่างๆ รวมทั้งเศษท่อระบายน้ำถูกทิ้ง ปิดทางน้ำไหล จึงเก็บขึ้นมาได้เป็นจำนวนมาก 70 จะเป็นพลาสติกต่างๆ เช่น ขวดพลาสติก และขวดเครื่องปรุงพลาสติกต่างๆ อีก15%เป็นเศษใบไม้ กิ่งไม้จากรอบด้าน และอีก5%เป็นก้นบุหรี่ จากถนน
ขอบคุณที่รับชมหยดน้ำของเราครับ
ขอบคุณคร